สวัสดียามแลงครับผม มาดูผลงานนะครับที่ เอาน้ำมันมา ล่อมดคันไฟนะครับ ก็ โอเคครับ ใช้ใช้ได้ครับ นะครับ ลงในขวด โอเคครับผม เดี๋ยวไปดู โอเคครับ ลงแล้วนะครับ ผักบุ้ง แช่ไว้คืนนึง นะครับ เดี๋ยวก็จะเอา ฟางคลุม แล้วก็จะรดน้ำนะครับ ช่วงนี้ก็จะ ทุกแปลงจะ เอาไม้ไผ่นะครับ ตัวอย่างอย่างนั้นเลยนะครับ เพราะว่า หน้าฝนเราก็จะปลูกนะครับ คือทำตลอดนะครับเนี่ย เนี่ย หน้าฝน ฝนมาก็ไม่มีปัญหานะครับ เพราะเราจะทำคลองออกไอตัว ร่องนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ โรยปูนขาวแล้วก็ ปุ๋ยคอกขี้วัวนะฮะ โอเคครับ มาดูทางนี้ และทางนี้จะลุ่มนะครับถ้าไอเป็นพื้นที่ ลุ่มก็จะ ทำร่องนะฮะ ทำร่องจุดนี้ ลงไปนี่เลยครับ ไปเส้นนี้เลย ออก ลงนู่นเลยครับ เดี๋ยวจะวางท่อนะครับ ต่อไป นี่ครับ ลง นาเลยครับ โอเคครับ อืม เดี๋ยว ก็จะเอาผักบุ้งลงอีกนะครับแปลงนี้ นะครับ แปลงนี้ก็เสร็จแล้ว ไม่เหนื่อยแล้วครับ เหนื่อยเหนื่อยขุดนะครับ ขุดดิน ก็จะเหนื่อยอีกทีก็นี่ครับ จะทำบ่อตรงนี้ ทำน้ำล้นมาครับเนี่ย ทำน้ำล้นมาตาม คลองไส้ไก่มานะครับ ขาต้นไม้ก็เริ่มเขียวแล้วครับ นะครับ มาตรงนี้น้ำลงนี้แล้วขุดได้แล้ว นะครับ เดี๋ยวคืนนี้มาลุย จะได้สักกี่เมตร นะครับ ความกว้างหรือครึ่งเมตรก็ไม่ทราบนะครับ อินทผลัมนี่รอดต้นหนึ่งครับ เกือบปีเอ้สองปีแล้วครับนี่ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวปู เอาฟางคลุมก่อนเดี๋ยวจะได้รดน้ำเดี๋ยวมืด นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวมีอะไรก็ ค่อยลงให้ชมอีกนะครับ โอเคนะครับผม สวัสดียามเลี้ยงครับ หลังเลิกงานนะครับนี่ เป็นไงครับ เริ่มติดแล้ว แต่เพี้ยอ่อนเริ่มมาแล้วครับ ต้นถั่วนี่หงิกแล้ว ครับผม ใครมีสูตรเด็ดก็ลง แชร์ให้ผมด้วยนะครับ เอ่อ เพี้ยอ่อนครับกำลังลงไอ้ต้นถั่วกับแตงนะครับ ผมใช้เอ่อ น้ำส้มฟันไม้อย่างเดียวไม่อยู่ครับ แค่ไล่เฉยๆเลยยังไงนี่ นะครับ ผักบุ้งก็อีกอาทิตย์หนึ่ง น่าจะได้กินนะครับเนี่ย โอ้โห กำลังสวยเลยนะครับ ปลอดสารครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ ผักกาดก็โอเคแล้วใกล้แล้ว เอาไปกินกับลาบปลา เอ้ยลาบปูครับ ปู ปูแล้วก็ปลานะครับ โอเคครับผม